ท่านประธานที่เคารพ กระผมจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่ พรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา ต่อร่างความตกลงกรุงเฮกว่าด้วยการจดทะเบียนการออกแบบ ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมระหว่างประเทศ ภายใต้กรรมสารเจนีวาปี 1999 ที่ทางกระทรวงพาณิชย์ส่งเข้ามายังรัฐสภาแห่งนี้นั้นเนี่ยนะครับท่านประธานครับโดยภาพรวมเนี่ยมันก็เป็นไปตามพลวัตของโลกซึ่งเรามีความจำเป็นจะต้องเข้าสู่กระบวนการแล้วก็ไปทำข้อตกลงต่างๆเพื่อเป็นที่ยอมรับ แล้วก็จะสามารถดำเนินภารกิจของกระทรวงแล้วก็ในเรื่องของการค้าการขายการ มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างประเทศของพี่น้องประชาชนแล้วก็ภาคเอกชนได้อันนี้เป็นเรื่องปกติในส่วนของตัวข้อตกลงนี้ก็เป็นเพียงแค่เรื่องของหลักการในเบื้องต้นซึ่งจะไปเจรจาต่อเนื่องทางผมเองในฐานะวิปฝ่ายค้านเนี่ยเราคุยกันแล้วก็ไม่ได้มีข้อติดใจอะไรนะครับเพียงแต่ว่ามันมีหลายประเด็นที่ยังจะต้องฝากทางหน่วยงานเพื่อไปดำเนินการ หาวิธีการในการดูแลโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนคนไทยครับภาคเอกชนไทยแน่นอนครับว่าท่านเข้ามาเนี่ยท่านก็ วาดภาพได้สวยนะครับว่ามันจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเท่าไหร่มีพี่น้องประชาชนคนไทยโดยเฉพาะภาคเอกชนที่ทำในเรื่องของการ ออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเนี่ยนะครับแล้วก็ต่อปีเนี่ยเขามาจด สิทธิบัตรกันนะครับจำนวนมากมาย 70% ก็เป็นคนไทยก็แน่นอนนี่มันเป็นประเทศไทย นะครับแต่ประเด็นนี้เนี่ยนะครับผมต้องเรียนครับท่านไปดูตัวเลขการจดสิทธิบัตรเนี่ยนะครับการจดคำขอ สิทธิบัตรต่างๆเนี่ยพอมาดูตัวเลขคนไทยต่อปีเนี่ย 3,000 4,000 รายนะครับต่างประเทศเข้ามาจดทะเบียนที่เราอยู่แค่หลักร้อยกว่า ก็มันเป็นเรื่องแน่นอนเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยคือหนึ่งก็คือมีการละเมิด สิทธิบัตรของเขาอยู่ในประเทศ นะครับเขาอาจจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ของเขามีกระบวนการซึ่งถูกละเมิดอยู่ภายในประเทศเราเขาจึง ถ่อข้ามน้ำข้ามทะเลเข้ามาเพื่อที่จะมาจดสิทธิบัตรเพื่อที่จะคุ้มครอง ทรัพย์สินทางปัญญาของตนเองอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ นะครับแต่ท่านต้องนึกย้อนกลับไปด้วยว่าวันใดก็ตามที่เราจดปากกาเซ็นสนธิสัญญาเรื่องกรุงเฮกอันนี้เนี่ยนะครับ มันไม่ตัวเลขมันไม่ใช่หลักร้อยแล้ว ท่านอาจจะบอกว่าเราสามารถที่จะเจาะตลาดต่างประเทศได้ด้วยจำนวน 3,500 ต่อปีเนี่ย 3,500 รายที่เป็นคนไทยต่อปีเนี่ยจะสามารถส่งไปขายเมืองนอกเมืองนาแต่อันนี้มันแน่นอนครับ มันเป็นสองทางในขณะเดียวกันเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าดูทุกประเทศที่เข้าสู่สนธิสัญญานี้ในทั่วโลกเนี่ย มีอีกเป็นหมื่นเป็นแสน ผลิตภัณฑ์ ที่มีการออกแบบอุตสาหกรรมผ่านกระบวนการของต่างประเทศและเขาจะได้รับการคุ้มครองในประเทศเราเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นสองทางที่เราจะต้องคุ้มครองภาคเอกชนของไทยเนี่ยให้สามารถยืนอยู่ได้อย่างเข้มแข็งในตลาดซึ่งมันจะเปิดกว้างขึ้นมันจะกลายเป็นตลาดโลกซึ่งไร้พรมแดน นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่อยากจะฝากผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประเด็นที่2ที่อยากจะฝากไว้ก็คือเรื่องของผู้ประกอบการไทยครับอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วเนี่ยแน่นอนวันนี้เนี่ยมันมีข้อถกเถียงกันเยอะนะครับในเรื่องของการละเมิด ในการละเมิดเรื่องของสิทธิบัตรต่างๆในการละเมิดเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยในประเทศไทยเราก็ต้องยอมรับครับว่าในเรื่องของ การออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเนี่ยมีกระบวนการที่มีคนไทยเอกชนไทยจำนวนมากที่ ประกอบกิจการอยู่และอาจจะมีการ สุ่มเสี่ยงกับการละเมิดสิทธิบัตรของต่างชาติ เมื่อเราเข้าสู่กระบวนการในเรื่องของสิทธิบัตรผ่านทางสนธิสัญญากรุงเฮกอันนี้เนี่ยนะครับแน่นอนว่ามันเปิดกว้างให้เอกชนไทยกลุ่มนั้นเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเขาทำถูกหรือทำผิดนะครับอันนั้นเป็นเรื่องซึ่งต้องมาพิสูจน์กันต่อไปในเรื่องที่จะละเมิดสิทธิบัตรของต่างประเทศเนี่ยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อเราเข้าสู่สนธิสัญญา เมื่อใดก็ตามเนี่ยหมายความว่าเราเปิดหน้าให้เขาชกอ่ะต่างชาติเนี่ยสามารถเข้ามาตรวจสอบแล้วก็เข้ามาติดตามเข้ามาดำเนินคดีฟ้องร้องกับภาคเอกชนไทยได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่องนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งซึ่งมีความสำคัญและก็ต้องฝากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนเข้าไปดูแลภาคเอกชนไทยซึ่งอาจจะสุ่มเสี่ยงกับการละเมิด ทรัพย์สินทางปัญญาของต่างชาติในอนาคตหรือในปัจจุบันก็ตาม ต้องสร้างระยะเวลาในการที่จะเปลี่ยนผ่าน จากระยะก่อนที่จะเข้าสู่สนธิสัญญาไปสู่ระยะหลังสนธิสัญญาซึ่งจะเปิดกว้างให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาแทรกแซงเข้ามาดำเนินกิจการเกี่ยวเรื่องนี้ในประเทศไทยได้เพราะฉะนั้นเนี่ย transition period ก็คือในระยะเวลาเปลี่ยนผ่านเนี่ยต้องสร้างให้ภาคเอกชนไทยเกิดความพร้อมและสามารถรองรับและปรับตัวได้เพื่อที่จะต่อสู้ได้ในตลาดโลกขอบพระคุณครับ